สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สวัสดีท่านที่สนใจศึกษากฎหมายพระราชบัญญัติสภาตำบล และการบริหารส่วนตำบลพ.ศ. 2537 และที่แก้ไขเพิ่มเติม เราเดินทางมาถึง EP 6 แล้วนะ มาตรา 74-89 มาดูครับว่าสาระสำคัญ มีอะไรกันบ้าง ในมาตรา 74 นะครับ เรากำลังจะคุยถึงส่วนที่ 4 นะ ซึ่งว่าด้วยรายได้และรายจ่ายของอบต.นะครับ มาตรา 74 ก็เป็นเรื่องของรายได้ เช่นภาษีบำรุงท้องที่ ภาษีโรงเรือนที่ดิน ปัจจุบัน 2 ตัวเนี่ยเขาไม่มีนะเขาเปลี่ยนเป็นภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างใช่ไหมครับ ถ้าใครตามข่าวกฎหมายท้องถิ่นนะ ภาษีป้าย อากรฆ่าสัตว์ ค่าธรรมเนียม และผลประโยชน์ อันเกิดจากการฆ่าสัตว์นะครับ ทั้งนี้ในเขตของอบต.เมื่อได้จัดเก็บตามกฎหมายว่าด้วยการนั้นแล้วให้เป็นรายได้ของอบต.นั้นนะครับ ในการจัดเก็บภาษีบำรุงท้องที่และภาษีโรงเรือน หมายถึงภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างฉบับใหม่นี้ด้วยนะครับ ของอบต.ตามวรรคหนึ่งให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลมีหน้าที่มีอำนาจเช่นเดียวกับ อำนาจหน้าที่ของนายกเทศมนตรีตามกฎหมายว่าด้วยภาษีบำรุงท้องที่และกฎหมาย ว่าด้วยภาษีโรงเรือนและที่ดินนะครับเว้นแต่จะมีกฎหมายกำหนดเป็นอย่างอื่นนะ ทั้งนี้องค์การบริหารส่วนตำบลอาจมอบอำนาจและหน้าที่ดังกล่าวให้กับหน่วยงานอื่นของรัฐดำเนินการแทนก็ได้และให้หักค่าใช้จ่ายได้ตามความจำเป็นนะครับ ที่กำหนดไว้ในมาตรา 81 นะนี่เป็นหลักการนะครับ ในมาตรา 75 ภาษีและค่าธรรมเนียมรถยนต์และล้อเลื่อนที่จัดเก็บได้ในจังหวัดใดก็ให้จัดสรรให้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลตามหลักเกณฑ์ วิธีการที่บัญญัติไว้ ในกฎหมายว่าด้วยการนั้นนะครับก็มาเฉลี่ยกันนะภาษีเกี่ยวกับรถยนต์และล้อเลื่อนนะครับ ทีนี้มาดูมาตรา 76 เรื่องขององค์การบริหารส่วนตำบลมีอำนาจ ออกข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลเพื่อเก็บภาษีอากร และค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้นไม่เกิน10%นะครับ นี่เป็นตัวเลขที่ต้องจำนะไม่เกิน10%ของภาษีอากร และค่าธรรมเนียมประเภทใดประเภทหนึ่งหรือทุกประเภทดังต่อไปนี้นะครับ แต่ข้อเท็จจริงคือไม่ค่อยมีอบต.ใดออกข้อบัญญัติ ลักษณะแบบนี้นะยกเว้นว่า บริบทของท่านมีเรื่องพวกนี้อยู่นะ วงเล็บหนึ่งคือภาษีธุรกิจเฉพาะตามประมวลกฎหมายรัชดากรซึ่งสถานประกอบการนั้นตั้งอยู่ในเขตของอบต.นั้นเห็นไหมครับ บริบท ของอบต.นั้น มีเกี่ยวกับเรื่องของภาษีธุรกิจเฉพาะ ก็สามารถจะออกข้อบัญญัติได้เช่นเดียวกัน ข้อ 2 คือค่าธรรมเนียมใบอนุญาตการขายสุราตามกฎหมายว่าด้วยสุราซึ่งร้านขายสุราตั้งอยู่ ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบล วงเล็บ 3 คือค่าธรรมเนียมใบอนุญาตในการเล่นการพนันตามกฎหมายว่าด้วยการพนันซึ่งสถานที่เล่นการพนันอยู่ในองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ การเสียภาษีอากรและค่าธรรมเนียมตามมาตรานี้เศษของ1บาทให้ปัดทิ้ง ภาษีอากรและค่าธรรมเนียมตามมาตรานี้ให้ถือเป็นภาษีอากรและค่าธรรมเนียมตามกฎหมายว่าด้วยการนั้นนะครับ ถัดไปในมาตรา 77 รายได้จากค่าธรรมเนียมนะ ตามกฎหมายว่าด้วยน้ำบาดาลเงินอากรประทานบัตร ใบอนุญาตและอาญาบัตรตามกฎหมายว่าด้วยการประมงค่าภาคหลวง และค่าธรรมเนียมตามกฎหมายว่าด้วยป่าไม้ ค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมตามประมวลกฎหมายที่ดินที่เก็บในองค์การบริหารส่วนตำบลใดให้เป็นรายได้ขององค์การบริหารส่วนตำบลนั้นนะครับก็คือหน่วยงานเขาจะจัดเก็บ และเขาจะนำส่งเป็นรายได้ ในอบต.นะครับที่มีพื้นที่เหล่านี้นะ มาตรา 78 เรื่องของค่าภาคหลวงแร่ตามกฎหมายว่าด้วยแร่ และค่าภาคหลวงปิโตรเลียมตามกฎหมายว่าด้วยปิโตรเลียมทั้งนี้ในองค์การบริหารส่วนตำบลใดเมื่อได้มีการจัดเก็บตามกฎหมาย ว่าด้วยการนั้นแล้วให้จัดสรรให้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลนั้นตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับ ก็เป็นอบต.แถวที่ติดทะเลนะจะมีแร่มีปิโตรเลียมเยอะนะครับก็ได้ส่วนแบ่งนั้นด้วยนะ มาตรา 79 เงินที่เก็บตามกฎหมายว่าด้วยอุทยานแห่งชาติ ในองค์การบริหารส่วนตำบลใดให้แบ่งให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลนั้นตามหลักเกณฑ์ และวิธีการที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวงครับเวลาเราไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติเราเสียค่าบัตรนะค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับส่วนหนึ่งเนี่ย เขาจะมีกฎกระทรวงในการแบ่งรายได้ให้กับอบต.ในพื้นที่นั้นนะครับ ถัดไปมาตรา 80 องค์การบริหารส่วนตำบลมีอำนาจออกข้อบัญญัติ ท่านจำไว้นะถ้าเป็นอบต.เขาเรียกข้อบัญญัตินะครับถ้าเป็นเทศบาลเรียกเทศบัญญัติ องค์การบริหารส่วนตำบลเพื่อเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยกำหนดเป็นอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มขึ้นจากอัตราที่เรียกเก็บตามประมวลรัชดากรดังต่อไปนี้วงเล็บ1คือในกรณีที่ประมวลรัชดากรเรียกเก็บ ภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตราร้อยละ0ให้อบต.เก็บในอัตราร้อยละ0นะครับ นี่เป็นตัวเลขที่ต้องจำนะ วงเล็บ2คือในกรณีที่ประมวลรัชดากรเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตราอื่น ให้องค์การบริหารส่วนตำบลเก็บ1ใน9นะ ท่องไว้นะ1ใน9ของอัตราภาษี มูลค่าเพิ่มที่เรียกเก็บตามประมวลรัชดากรนะครับ ภาษีมูลค่าเพิ่มที่เก็บเพิ่มขึ้นตามมาตรานี้ให้ถือเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มตามประมวลรัชดากร นะต้องจำนะ มาตรา 81 องค์การบริหารส่วนตำบลจะมอบให้กระทรวงทบวงกรม ซึ่งมีหน้าที่จัดเก็บภาษีอากรหรือค่าธรรมเนียมเรียกเก็บภาษีอากรหรือค่าธรรมเนียม เพื่อองค์การบริหารส่วนตำบลก็ได้นะครับในกรณีเช่นนี้ เมื่อได้หักค่าใช้จ่ายตามที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวงแล้วให้กระทรวงทบวงกรม ก็ส่งมอบนะครับส่งมอบค่าธรรมเนียมที่ได้เก็บมาเนี่ยให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลนะ ในมาตรา 82 นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลอาจมีรายได้ดังต่อไปนี้นะ ท่านที่ชอบถามว่าอบต.มีรายได้จากอะไรบ้างนะครับ1คือรายได้จากทรัพย์สิน ของอบต.เองนะ2คือรายได้จากค่าสาธารณูปโภคของอบต. 3คือรายได้จากกิจการที่เกี่ยวกับการพาณิชย์ขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ4คือเรื่องของค่าธรรมเนียม ใบอนุญาตค่าปรับ ตามที่จะมีกฎหมายกำหนดไว้ วงเล็บ5เป็นเงินและทรัพย์สินอื่นที่มีผู้อุทิศให้6เป็นเรื่องของรายได้อื่นตามที่รัฐบาลหรือหน่วยงานของรัฐจัดสรรให้7เป็นเงินอุดหนุนจากรัฐบาลนะครับ ก้อนนี้เยอะนะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถ้าไม่ได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลเนี่ย แย่เลยนะเงินหายไปเยอะเลยนะครับ8เป็นรายได้อื่นตามที่จะมีกฎหมายกำหนด ให้เป็นขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ในมาตรา 83 องค์การบริหารส่วนตำบลอาจกู้เงินเห็นไหมปัจจุบันอบต.กู้เงินได้นะครับจากกระทรวงทบวงกรม องค์การหรือนิติบุคคลต่างๆเมื่อได้รับอนุญาตจากสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคือเรื่องกู้เงินเนี่ย เฉพาะท่านนายกเองเนี่ยกู้ไม่ได้นะครับต้องให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะ ให้ความเห็นชอบก่อนนะครับการกู้เงินตามวรรคหนึ่งก็เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยนะครับ มาตรา 84 รายได้ขององค์การบริหารส่วนตำบลเมื่อได้รับแล้วก็ยกเว้นไม่ต้องเสียภาษี โดยการตราเป็นพระราชกฤษฎีกาตามประมวลรัษฎากรนะภาษีไม่ต้องจ่ายนะครับรายได้ของอบต.มาตรา 85 อบต.อาจมีรายจ่ายดังต่อไปนี้นะครับเมื่อกี้เป็นรายได้ ตอนนี้มาดูรายจ่ายบ้างองค์การบริหารส่วนตำบลจ่ายเงินอะไรบ้าง1เป็นเงินเดือนนะ ก็เป็นเงินเดือนข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับลูกจ้างประจำ แล้วก็ที่จ่ายให้กับท่านนายกคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาด้วยนะ2เป็นค่าจ้างนะครับ3เป็นค่าตอบแทนอื่นๆ4เป็นหมวดค่าใช้สอยนะจัดทำโครงการต่างๆนะครับ5คือค่าวัสดุ6ค่าครุภัณฑ์7ค่าที่ดินสิ่งปลูกสร้างนะครับสิ่งก่อสร้างและทรัพย์สินอื่นๆ8เป็นค่าสาธารณูปโภคนะค่าน้ำค่าไฟนะค่าโทรศัพท์เป็นต้น9เป็นเงินอุดหนุนให้หน่วยงานอื่นนะครับที่ขอรับจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะ ใครขอจากอบต.ถ้าอบต.อนุมัติให้ก็เป็นรายจ่ายของอบต.นะครับเป็นเงินอุดหนุนนะ10เป็นรายจ่ายอื่นใดที่จำเป็นต้องจ่ายในการปฏิบัติหน้าที่ หรือตามข้อผูกพัน หรือรายจ่ายตามที่มีกฎหมายหรือระเบียบของกระทรวงมหาดไทยกำหนดไว้นะครับ เช่นเราไปกู้เงินเข้ามาเราต้องชำระเงินต้นดอกเบี้ยทุกปีก็เป็นรายจ่ายตามข้อผูกพันนะ การจ่ายเงินขององค์การบริหารส่วนตำบลตามวรรคหนึ่งหรือการนำเงินของกิจการที่องค์การบริหารส่วนตำบลเป็นเจ้าของ หรือเป็นหุ้นส่วนหรือถือหุ้นในกิจการนั้นไปใช้จ่าย เพื่อจะเป็นโครงการฝึกอบรมนะดูงานต่างประเทศของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรองนายก เลขานุการนายกประธานสภารองประธานสภาสมาชิกอบตนะจะกระทำมิได้นะครับ เอาไปดูงานต่างประเทศเหมือนไปใช้จ่ายที่ไม่คุ้มค่าไม่ได้นะครับเว้นแต่นะ มีข้อยกเว้นด้วยนะ เว้นแต่เป็นกรณีที่มีข้อตกลงหรือความร่วมมือกับหน่วยงานในต่างประเทศหรือการฝึกอบรมซึ่งจัดโดยหน่วยงานของรัฐ ที่กำหนดให้มีการฝึกอบรมหรือดูงานในต่างประเทศ ทั้งนี้ตามที่กระทรวงมหาดไทยประกาศกำหนดนะเพราะฉะนั้นจะไปต่างประเทศนะครับต้องดูให้ดีนะ ว่ามหาดไทยกำหนดไว้อย่างไร ในมาตรา 86 เงินค่าตอบแทนประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลรองประธานสภานายกองค์การบริหารส่วนตำบลรองนายก เลขานุการนายกนะครับ เลขานุการสภาด้วยนะและสมาชิกสภาเนี่ยก็ให้เป็นไปตามที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดนะปัจจุบันนี้เขาเพิ่มให้ท่านเยอะขึ้นจากเดิมเยอะเลยนะ แฮปปี้กันทั้งประเทศเลยนะ มาตรา 87 ครับงบประมาณรายจ่ายประจำปีและงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมขององค์การบริหารส่วนตำบล ให้จัดทำเป็นข้อบัญญัตินะท่านจำไว้นะอบต.ออกข้อบัญญัตินะไม่ว่าเป็นงบประมาณรายจ่ายหรือข้อบัญญัติทั่วไปเขาเรียกข้อบัญญัติ นี่ถ้าทำงบประมาณรายจ่ายเขาเรียกว่าข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลและเสนอ ได้แต่โดยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตามระเบียบ และวิธีการที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องงบประมาณรายจ่ายเนี่ยจะเป็นประจำปีหรือเพิ่มเติมก็ตามแต่ผู้เสนอนะครับ ก็คือท่านนายกนะครับคนเดียวนะ คนอื่นเสนอไม่ได้ ถ้าในระหว่างปีงบประมาณใดรายจ่ายซึ่งกำหนดไว้ในงบประมาณไม่พอใช้จ่ายประจำปีนั้นหรือมีความจำเป็น ต้องตั้งรายจ่ายขึ้นใหม่ในระหว่างปีงบประมาณให้จัดทำเป็นข้อบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมนะกรณีนี้เช่นว่า รายได้ท่วมนะรายได้มีมากกว่าที่ประมาณการไว้ก็ทำข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเพิ่มเติมได้นะครับ ถัดไปนะครับเรื่องของ เมื่อสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเห็นชอบร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี หรือร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมแล้วสภาก็นะครับ ให้เสนอในอำเภอเพื่อขออนุมัตินะครับและในอำเภอพิจารณาและให้แล้วเสร็จ ภายใน15วันนับแต่วันที่ได้รับร่างข้อบัญญัติดังกล่าว แต่ละวรรคเนี่ยครับมันจะเป็นการ เหมือนกับเป็นการคานอำนาจกันนะ ระหว่างทางฝ่ายสภาทางฝ่ายอบต.กับนายอำเภอผู้ว่าท่านฟังให้ดีนะ ปกติสภาส่งร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ย ให้นายอำเภอพิจารณาภายใน15วันนะครับ ถ้านายอำเภอไม่อนุมัติ ท่านต้องแจ้งเหตุผลและส่งคืนให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบล พิจารณาทบทวนร่างข้อบัญญัตินั้นใหม่ หากพ้นกำหนดเวลาดังกล่าวแล้วนายอำเภอพิจารณาไม่แล้วเสร็จนะก็คือครบ15วันไม่แล้วเสร็จก็ถือว่านายอำเภออนุมัติร่างข้อบัญญัติดังกล่าว ถัดไปนะครับในกรณีที่สภาองค์การบริหารส่วนตำบลมีมติยืนยัน ร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะนายอำเภอส่งมาสภายืนยันนะครับ หรือร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม ให้นายอำเภอส่งร่างข้อบัญญัตินั้นไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดภายในกำหนด เวลา15วันนับแต่วันที่สภาองค์การบริหารส่วนตำบลแจ้งมติยืนยัน เพื่อให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณาภายใน15วันนะครับ ก็คือจะไปสิ้นสุดที่ผู้ว่านะครับถ้าผู้ว่าราชการจังหวัดเห็นชอบด้วยกับร่างข้อบัญญัตินั้น ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดส่งไปยังนะครับนายอำเภอเพื่อลงชื่ออนุมัติและถ้าผู้ว่าราชการจังหวัดไม่เห็นชอบด้วยกับร่างข้อบัญญัตินั้นให้ร่างข้อบัญญัตินั้นเป็นอันตกไปนะครับ หากพ้นกำหนดเวลาดังกล่าวแล้วยังพิจารณาไม่แล้วเสร็จให้ถือว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเห็นชอบด้วยกับร่างข้อบัญญัตินั้นนะครับ ก็ไปสิ้นสุดที่ผู้ว่านะเสียงของนายอำเภอกับสภาไม่สอดคล้องกันผู้จะมาตัดสินคือผู้ว่านะครับ ในการพิจารณาร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีหรือร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมนะสภาอบต.ต้อง พิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน60วันนับแต่วันที่ได้รับร่างข้อบัญญัตินั้น เมื่อพ้นกำหนดเวลาดังกล่าวแล้วสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพิจารณาไม่แล้วเสร็จ ให้ถือว่าสภาองค์การบริหารส่วนตำบลให้ความเห็นชอบตามที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสนอ และให้ดำเนินการต่อไปตามวรรค3ต่อไปก็คือเสนอให้นายอำเภอใช่ไหมครับ ถ้าข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีออกไม่ทันงบประมาณใหม่ก็ให้ใช้ข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี ในปีงบประมาณที่แล้วมาไปพางก่อนก็เหมือนรัฐบาลใหญ่เลยครับเหมือนกับ งบประมาณของประเทศเลยครับถ้าทำให้เสร็จก็ต้องใช้ปีที่ผ่านมาไปพางก่อนนะ ในการพิจารณาร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีหรือร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลจะแปรยติเพิ่มเติมรายการ หรือจำนวนในรายการมิได้นะท่านสมาชิกฟังให้ดีนะ เวลาแปรยติงบประมาณเนี่ยท่านแปรเพิ่มเติมรายการ หรือจำนวนในรายการมิได้นะครับแต่อาจแปรยติได้ในทางลดหรือตัดทอนรายจ่าย ท่านแปรลดหรือตัดทอนรายจ่ายได้แต่แปรเพิ่มรายการหรือจำนวนในรายการไม่ได้นะครับ ซึ่งมิได้เป็นรายจ่ายที่เป็นเงินส่งใช้ต้นเงินกู้นะครับเงินกู้ดอกเบี้ยเงินกู้นั้นเป็นรายจ่ายตามข้อผูกพันท่านแปลลดไม่ได้นะ หรือเงินที่กำหนดให้จ่ายตามกฎหมายและในการพิจารณาของสภาองค์การบริหารส่วนตำบลการเสนอการแปรยติ หรือการกระทำด้วยประการใดๆที่มีผลให้สมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนตำบลไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อม ในการใช้งบประมาณรายจ่ายจะกระทำไม่ได้นะ มันก็เหมือนท่านรับประโยชน์จากการแปรยตินั้นก็ทำไม่ได้นะครับ ถัดไปนะมาตรา 87/1 กรณีที่สภาองค์การบริหารส่วนตำบลไม่รับหลักการ ท่านฟังให้ดีนะไม่รับหลักการเนี่ยมันอันตรายมากปกติเนี่ย เขาจะไม่ตีรวนในยติตั้งแต่ยติแรกรับหลักการเขาไม่ตีรวนนะเพราะว่าอะไรครับถ้าไม่รับหลักการแห่งร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี หรือร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมให้นายอำเภอเนี่ยตั้งคณะกรรมการ ขึ้นมาคณะหนึ่งประกอบด้วยกรรมการจำนวน7คนนะครับ เพื่อจะพิจารณาหาข้อยุติความขัดแย้งโดยแก้ไขปรับปรุง หรือยืนยันสาระสำคัญที่บัญญัติไว้ในร่างข้อบัญญัตินั้น ทั้งนี้ให้ยึดหลักเกณฑ์ตามกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องตลอดจนประโยชน์ของท้องถิ่นและประชาชนเป็นสำคัญนะครับ ถ้าถึงขนาดนี้คือคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะนายอำเภอต้องตั้ง กรรมการหาข้อยุตินะครับ7คนนะ คณะกรรมการ7คนเนี่ยนะครับให้ประกอบด้วยสมาชิกสภา อบต.ซึ่งสภาเสนอนะครับ3คนนะ ฝ่ายสภาเสนอ3คน และก็บุคคลที่ ซึ่งเป็นหรือไม่ได้เป็นสมาชิกสภานะครับ ซึ่งนายก องค์การบริหารส่วนตำบลเสนออีก3คนนะมาจากฝ่ายสภา3คน และมาจากฝ่ายนายกอีก3คนนะครับ โดยให้นะครับ โดยให้ตั้งภายใน7วันนับแต่วันที่สภาอบต.มีมติไม่รับหลักการและกรรมการ6คนเนี่ยที่มาจาก3 3เมื่อกี้นะ ปรึกษาและเสนอบุคคลที่ไม่ได้เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรองนายกนะครับเลขาก็ไม่ได้ และไม่ได้เป็นสมาชิกสภาคือต้องเป็นคนกลางจริงๆนะ คนหนึ่งเป็นประธานกรรมการนะเมื่อกี้3 3ก็3 6คนนี้นะครับก็ร่วมกันเสนอบุคคลเป็นประธานกรรมการดังกล่าวภายใน7วันนับแต่วันที่กรรมการครบ6คนนะ ต้องหาคนกลางให้ได้นะครับ ในกรณีที่ไม่สามารถเสนอบุคคลที่จะทำหน้าที่เป็นกรรมการหรือประธานกรรมการภายในกำหนดเวลาตามวรรค2หรือกรรมการหรือประธานกรรมการไม่ปฏิบัติหรือไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้ ให้นายอำเภอตั้งบุคคลซึ่งไม่ได้เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเลขานุการนายกนะครับ และไม่ได้เป็นสมาชิกสภาด้วยนะ ทำหน้าที่กรรมการหรือประธานกรรมการดังกล่าวให้ครบจำนวนนะ ถ้าหาไม่ได้นายอำเภอเป็นคนหาเองนะ ให้คณะกรรมการตามวรรคหนึ่งนะครับพิจารณาร่างข้อบัญญัติให้แล้วเสร็จภายใน15วันนับแต่วันที่ได้รับแต่งตั้ง ประธานกรรมการในคราวแรกแล้วรายงานต่อนายอำเภอ ในกรณีที่คณะกรรมการไม่สามารถพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในกำหนดเวลาดังกล่าวที่กำหนดไว้นะครับให้ประธานกรรมการ รวบรวมผลการพิจารณาแล้ววินิจฉัยชี้ขาดโดยเร็วแล้วส่งรายงานนายอำเภอต่อไปนะ ให้นายอำเภอส่งร่างข้อบัญญัติที่ผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการ หรือประธานกรรมการในวรรค 4ให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโดยเร็วนะแล้วให้นายกนะครับเสนอร่างข้อบัญญัติดังกล่าวต่อสภานะครับต้องเข้าสภาอีกครั้งนะ ตามมาตรา 87 ภายใน 7 วันนับแต่วันที่ได้รับร่างข้อบัญญัติจากนายอำเภอนะครับหากนายก ไม่เสนอร่างนะถ้านายกไม่เสนอร่างข้อบัญญัตินั้นต่อสภาองค์การบริหารส่วนตำบลภายในที่กำหนด ให้นายอำเภอรายงานต่อผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อสั่งให้นายกนะครับพ้นจากตำแหน่งนะ เพราะฉะนั้นนายกต้องเสนอร่างอยู่แล้วนะครับ ถัดไปนะ 87/2 นะครับให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลพิจารณาร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีตามมาตรา 87/1 วรรค 5 ให้แล้วเสร็จภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ได้รับร่างข้อบัญญัติจากนายกองค์การบริหารส่วนตำบล หากสภา องค์การบริหารส่วนตำบลพิจารณาไม่แล้วเสร็จภายในกำหนด หรือมีมติไม่เห็นชอบให้ตราข้อบัญญัตินั้น ให้ร่างข้อบัญญัตินั้นตกไปและให้ใช้ ข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีปีที่แล้วมาไปพลางก่อน ในกรณีเช่นนี้นะครับดูให้ดีนะท่านสมาชิก ให้นายอำเภอเสนอผู้ว่าราชการจังหวัด ให้มีคำสั่งยุบสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับเพราะฉะนั้น อ่านมาถึงมาตรานี้ท่านจะ มีอะไรมีปัญหาเกี่ยวกับการเสนอข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายก็ไม่ควรมีปัญหาตั้งแต่วาระรับหลักการนะครับ ไปเสนอแปรยติในวาระ2ดีกว่านะ ในมาตรา 88 นะครับระเบียบว่าด้วยการคลังงบประมาณการโอนการจัดการทรัพย์สิน การซื้อการจ้างค่าตอบแทนและค่าจ้างให้เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยนะครับ กระทรวงมหาดไทยออกระเบียบที่เกี่ยวกับการบริการอื่นๆขององค์การบริหารส่วนตำบลให้ องค์การบริหารส่วนตำบลต้องปฏิบัติด้วยก็ได้นะครับ ในการออกระเบียบตามวรรค 1 วรรค 2ให้ความนึงถึงความเป็นอิสระและความคล่องตัว และความมีประสิทธิภาพในการบริหารขององค์การบริหารส่วนตำบลด้วยนะ และมาตรา 89 นะครับให้นำบทบัญญัติในมาตรา 37 มาใช้บังคับกับการตรวจสอบการคลังการบัญชีการเงินขององค์การบริหารส่วนตำบลด้วยโดยอนุโลมนะครับ นี่เป็น ตัวกฎหมายที่ผมว่าสำคัญนะทุกท่าน ถ้าท่านศึกษามาถึงขั้นตอนนี้แล้วเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น EP ถัดไปน่าจะจบพรบอบต 2537 ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าศึกษามาถึงขั้นตอนนี้ถือว่าท่านเป็นคนที่รอบรู้กฎหมายของกฎหมายจัดตั้งขององค์การบริหารส่วนตำบลมามากพอนะ ศึกษาทำความเข้าใจนะครับ ใครจะไปสอบต้องเน้นหน่อย ถ้าใครที่ศึกษาเพื่อหาความรู้เพิ่มเติม อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ค่อยๆศึกษาไป วันหนึ่งท่านจะเป็นผู้ที่ช่ำชองกฎหมายของอบตนะครับ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะให้ข้อมูลสาระสำคัญ แก่คนที่ศึกษากฎหมายอบตได้ไม่มากก็น้อยนะ ขอบคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ